เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้ก็อยู่กับการจัดอันดับประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับเมื่อก็เมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้จัดอันดับเพราะว่าติดปัญหาเรียนด้วยนะครับก็เลยไม่มีเวลาได้จัดเพราะว่ามันกลับดึกนะครับโอเควันนี้นะครับก็เลยจะจัดอันดับ สิบ เกมผจญภัยแล้วก็บวก story เนื้อเรื่องด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมผจญภัยอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากเล่นแบบผสม story เนื้อเรื่องด้วยเนี่ยก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแล้วก็ ใครที่อยากดูคลิปก่อนใครนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเคนะก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างนะครับไปดูกันเลยโอเคเราก็มาสู่เกมแรกที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมแรกเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบแนวเกมแบบว่า สอง ดี แล้วแก้ไขปริศนาแล้วก็บวกผจญภัยไปด้วยเนี่ยก็ห้ามพลาดเกมนี้นะเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Typoman Mobile นั่นเองนะครับ Typoman Mobile เนี่ยเป็นเกมที่ถอดออกมาจาก พี ซี เลยทีเดียวนะครับเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะจะได้รับบทเป็นตัวอักษรตัวอักษรหนึ่งเพื่อจะไปสู้กับสัตว์ประหลาดที่เราเนี่ยจะสามารถใช้แค่ได้แค่การต่อตัวอักษรเพื่อจะเป็นการผจญภัยไปเรื่อยนะครับในเกมนี้นะครับจะเป็นการใช้ตัวภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะครับเกมนี้จะน่าเล่นหนึ่งที่ว่าการต่อต่อตัวอักษรหรือว่าเอาตัวอักษรไปวางด้วยกันเนี่ยมันจะมีผลต่อเกมด้วยนะครับแล้วก็เป็นจะเป็นคำศัพท์แต่ละคำศัพท์ให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนการพัฒนา skill ภาษาอังกฤษด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆแล้วก็การต่อตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างจะแบบสนุกมากมากเลยนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับเกมนี้ก็ค่อนข้างจะสนุกเล่นเพลินได้นะครับสำหรับเกมผจญภัยแนวแก้ไขปริศนาด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมฟรี ก็เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาผจญภัยอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเชิงแบบว่า ความรักซะมากกว่านะครับในการค้นหาอดีตในประตูแต่ละบานนะครับเราก็ต้องค้นหากันต่อไปนะครับเกมนี้นะครับก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับรางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับเราก็สามารถโหลดได้นะครับทั้ง Android และ iOS เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า Android เนี่ยต้องไปโหลดใน เอ พี เค Pure เท่านั้นนะครับเพราะว่าใน App Store ใน Play Store เนี่ยค่อนข้างจะน่าจะโดนถอดไปแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าใน App Store นี่ก็ยังอยู่นะครับก็ไปโหลดกันได้นะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมแนวสไตล์แบบผจญภัยแล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ ไปโหลดกันได้นะเกมนี้ Best Luck นั่นเอง เกมที่สามเนี่ยก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวแบบว่าอยากไปโรงเรียนเนี่ยก็ห้ามพลาดเกมนี้เลย เกมนี้ก็จะมีชื่อว่า The Academy นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยผจญภัยในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะได้ไปศึกษา แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยจะมีปริศนาให้เราเนี่ยแก้ไขเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรแปลกๆให้เราเนี่ยได้เจอในโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยแล้วก็กราฟิกที่ค่อนข้างจะเยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปลองดูนะครับ ในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นโหมดอิสระเนี่ยให้เราได้เดินเดินไปทั่วแมปเลยก็ว่าได้นะครับ เราต้องไปลองดูนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนหรือว่าจะมันแค่ไหนในการเล่นเข้าไปในโรงเรียนนี้เราจะมีอะไรแปลกๆให้เราเนี่ยพบเจอนะครับ ก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยกันนะครับ ลิ้งโหลดใต้คลิปนะสำหรับเกมนี้ เราก็มาสู่ที่เกมที่สี่นะครับ เกมที่สี่เนี่ยก็เป็นเกมผจญภัยนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะออกเป็นแนววิทยาศาสตร์แนวไซไฟซะหน่อยนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวไซไฟอยู่แล้วนะครับ ก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Little Orpheus นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวผจญภัยในโลกต่างมิตินะครับ ที่เราเนี่ยจะได้นักวิทยาศาสตร์ที่ข้ามมิติมาเพื่อศึกษาอะไรบางอย่างนะครับ เราก็ต้องไปลองดูนะครับในเกมหรือว่าในตัวเกมหรือว่าในระบบภาพเนี่ยเขาจะดีแล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปลองดูได้นะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีอะไรดีให้เราได้ค้นหาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปลองดูได้นะฮะ เราก็มาสู่ครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเกมที่ห้านั่นเอง เกมที่ห้าเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Life is Strange นะครับ Life is Strange เนี่ยเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องผจญภัยที่แบบว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็น ผู้หญิงที่สามารถข้ามเวลาได้ หรือว่าย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนได้นะ ในตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพนี้ค่อนข้างสวย แล้วก็เนื้อเรื่อง story ค่อนข้างจะจะสนุกมากๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกเกมนึงที่น่าเล่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยตอนจบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตามที่คุณเลือกด้วยนะ คือเกมนี้คือจะค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ค่อนข้างจะคล้ายๆเกม พี ซี มากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าลองน่าโหลดน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ ต้องไปลองดูกันได้นะครับ เกมที่หกนะครับ เกมที่หกแนวเกมผจญภัยเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันนะครับ ในตัวเกมที่หกเนี่ยก็คือเป็นเกมที่มีชื่อว่า Ano Fake นั่นเอง Ano Fake เนี่ยเป็นเกมแนวผจญภัยนะครับ ที่เราเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในในโลกที่เราไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เราเนี่ยต้องค้นหาแก้ไขปริศนาเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้ว่าพยายามหาความจริงนะครับ เกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะครับก็ลองดูได้นะ เกมนี้ก็น่าเล่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครจะเล่นเนี่ยก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะ เกมที่เจ็ดนะครับ เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า The Wolf Among Us นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใครนี่ที่ชอบเล่นเกมแนวสอบถามข้อสอบสี่ตัวเลือกนะครับ ก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะ เกมนี้นะครับก็ค่ายพัฒนาเดียวกันกับ The Walking Dead นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องอีกเช่นเคยนะครับ แนวผจญภัยแนวเนื้อเรื่องนะครับ ในตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นตัวละครคนครึ่งมนุษย์หมาป่านั่นเองนะครับ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดเพื่อจะแก้ไขปริศนาที่ลึกลับนั่นเองนะครับไปลองดูได้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับภาพก็จะออกเป็นลายเส้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นเนี่ยก็ไปโหลดได้นะ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีด้วยนะครับไปเล่นก็ได้นะ ก็มี story เนื้อเรื่องด้วยนะ ก็เป็นเกมผจญภัยแนว story เนื้อเรื่องแล้วกันโอเคนะครับ ก็สำหรับเกมที่แปดนะครับ เกมที่แปดเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบแนวลายเส้นแบบเป็นลายเส้นเลยอะนะครับ ก็ห้ามพลาดเกมนี้นะเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Ink Mountain and Mystery นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวลายเส้นจากพัฒนาโดยค่าย NetEase นั่นเองนะครับถ้าได้โดยค่าย NetEase เนี่ยก็มีเฉพาะ iOS นะครับที่สามารถโหลดได้ที่เป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะโหลดของ Android เนี่ยก็ต้องมาโหลดในแอป TapTap นะครับแต่ว่าเพราะว่า Android ยังไม่เอาเข้ามานะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะเกมนี้ก็คือแบบค่อนข้างที่แบบสวยมากๆเลยคือลายเส้นเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับไปลองเล่นดูได้นะ คือมี story ในเรื่องแนวเป็นเกมแนวผจญภัยด้วยนะครับ ภาพเนี่ย <laughs> ยกให้เลยนะครับ เป็นเกมที่แบบภาพแปลกจากเพื่อนด้วยนะครับ คือมันเป็นลายเส้นแบบลายเส้นแบบ อ่าทางศิลปะจีนนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันได้นะค่อนข้างจะสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับ story ในเรื่องก็ต้องไปค้นหาอะไรกันเกมรองท้ายของเราในวันนี้นะครับ ก็ยกให้เกมนี้นะเกมนี้ก็จะมีชื่อว่า ไอ โอ นั่นเองนะครับเป็นเกมแนวผจญภัยนะครับ Adventure นะครับ เกมนี้นะครับจะไม่มีจะไม่มีเกมแก้จะไม่มีการแก้ไขปริศนาเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการผจญภัยเลยแหละนะครับผจญภัยโดยตรงนะครับ ก็ก็จะมีก็จะมี story เนื้อเรื่องด้วยให้ผ่านนะครับ ก็จะเราให้เราเนี่ยรับบทเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่ต้องเอาน้ำนะครับ โอเคนะสำหรับเกมนี้ก็ภาพสวยเป็นภาพแบบแนว สอง ดี ด้วยระบบภาพเนี่ยเป็นแนว สอง ดี แล้วภาพเนี่ยจะมีสีสันและงานตาด้วยนะครับ ไปลองดูได้นะครับ เกมนี้ก็น่าเล่นสนุกเพลินๆด้วยนะครับ ไปลองดูได้นะ เอาละเราเข้ามาสู่ที่เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ